สำหรับคำถามนี้เพื่อนท่านนี้ถามมาว่าครูคะสมองมักจะพาให้คิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆวนๆอยากปลดล็อกอยากออกจากความคิดนี้ค่ะครูทำยังไงดีคะโอเคเดี๋ยววันนี้ครูมาตอบให้นะคะสมองของเรามีหน้าที่ในการคิดเขาจะพาเราให้คิดในเรื่องต่างๆวันละ 70,000 กว่าเรื่องส่วนมากที่คิดเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวลบๆเป็นเรื่องราวในอดีตบ้างอนาคตบ้างแต่ภาพรวมก็คือเป็นเรื่องราวที่ลบๆซะส่วนใหญ่น้อยครั้งที่จะพาเราให้คิดในเรื่องราวที่เป็นบวกการที่เราปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามความคิดเราจะยิ่งดิ่งลึกจะยิ่งส่งสภาวะแห่งความรู้สึกลบๆความคิดลบๆนั้นขึ้นไปยังจักรวาลท้ายที่สุดแล้วเราส่งสภาวะแบบไหนออกไปสภาวะแบบนั้นแหละจะถูกส่งกลับมาหาตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะออกจากความคิดลบๆนี้เราสามารถที่จะฝึกได้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตภายใต้ความคิดลบๆนี้ตลอดไปไม่ใช่ตอนนี้สมองพาให้เราคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆวนๆวิธีการฝึกฝนก็คือข้อที่1เลยนะคะให้ถามตัวเองลึกๆว่าตอนนี้เราปรารถนาให้เรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเรากันแน่เราจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายเพราะตอนนี้ความคิดลบนั้นเข้ามาแล้วเราปล่อยตัวเองให้ไหลคิดวนๆกับเรื่องเดิมๆแบบนี้แสดงว่าเรายังไม่มีเป้าหมายให้กับชีวิตว่าเราปรารถนาให้ตัวเองเป็นไปในรูปแบบไหนกันแน่นะเราจึงจำเป็นจะต้องมาค้นหาว่าตัวเราเองนั้นปรารถนาให้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเราเอาง่ายๆก็คือเป็นการตั้งเป้าหมายว่าฉันต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ไม่ใช่ตั้งเอาไว้เปล่าๆแต่เป็นการตั้งเอาไว้เพื่อสู้รบกับความคิดลบๆเหล่านั้นครูใช้คำว่าสู้รบเป็นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นเพราะเราจำเป็นจะต้องก้าวข้ามความรู้สึกนี้เอาชนะความคิดนี้ให้ได้จึงจำเป็นจะต้องสู้รบกันเล็กน้อยแต่เมื่อเราผ่านไปได้ครั้งต่อไปง่ายมากเมื่อฝึกเรื่อยๆความคิดลบๆเนี้ยจะค่อยๆฝ่อลงแล้วจะหายไปเองรู้สึกตัวอีกทีนึงก็อ้าวความคิดนั้นไม่มีแล้ว คงไว้แต่เป้าหมายความคิดที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวของเรา เพราะฉะนั้นในข้อที่1นี้เราจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายที่แน่ชัดให้กับตัวเองนะคะว่าเราปรารถนาให้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเรากันแน่นะเพราะตอนนี้เราปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามความคิดนั่นแสดงว่าเราไม่มีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายจริงๆให้กับตัวเองส่วนข้อที่2ก็คือเป้าหมายนี้นำมาคิดเป็นฉากสั้นๆการคิดเป็นฉากสั้นๆนั้นจะทำให้เราไม่ฟุ้งแล้วนำฉากนี้แหละมาจินตนาการเห็นภาพบ่อยๆเพราะตอนนี้ที่เรามีความคิดลบๆแล้วคิดซ้ำๆวนๆเพราะเราไม่มีภาพไม่มีเหตุการณ์อื่นๆมาทดแทนการคิดเป็นฉากสั้นๆเพื่อนำมาแทนที่ความคิดลบๆเหล่านั้นเดิมที่เราไม่มีเป้าหมายตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อความคิดลบมาเปลี่ยนความคิดของเรามาคิดในเป้าหมายของเราแทนจะทำให้เราออกจากความคิดซ้ำๆวนๆที่เป็นความคิดลบๆเรื่องเดิมๆได้แต่ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะส่วนข้อที่3เมื่อสักครู่ครูได้เกริ่นนำแล้วก็คือ ใช้กฎแห่งการแทนที่ เป้าหมายใดหรือที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ถ้ามีความคิดลบๆนั้นเข้ามา ให้เปลี่ยนความคิดนำฉากนี้แหละไปแทนที่ ความคิดลบมาอีกนำฉากนี้แหละไปแทนที่ แทนที่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงแรกไม่ง่าย แต่ถ้าฝึกนานๆไปเนี่ย การแทนที่จะง่ายมาก เมื่อความคิดลบเข้ามาเราจะเปลี่ยนความคิดได้เลยทันที พลิกได้ในระยะเวลาอันสั้น ครูก็เคยใช้กฎแห่งการแทนที่ แทนที่ความคิดลบๆมาก่อน แรกๆไม่ง่าย แต่เมื่อฝึกนานๆเข้านานๆเข้า เราจะก้าวข้ามความคิดนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากเกินกว่าการฝึกฝนของเรา เมื่อฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก่งเอง ความคิดลบ ความรู้สึกลบๆที่มาหาตัวเรา แล้วพาให้เราคิดซ้ำคิดวน เป็นเพราะตัวเราอนุญาตให้ความคิดนั้นเข้ามา ลองที่จะไม่อนุญาตด้วยการใช้กฎแห่งการแทนที่ แล้วเดี๋ยวความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพราะมนุษย์จะได้ใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเอง เริ่มที่จะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเสียตั้งแต่วันนี้นะคะ คิดเป็นฉากสั้นๆ แล้วนำฉากสั้นๆนี่แหละ มาคิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีความคิดลบๆเข้ามา ให้แทนที่ด้วยฉากสั้นๆนี้ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะออกมาจากความคิดลบได้เอง มันฝึกฝนนะคะ เจ้าของคำถามนี้